กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งครับ ท่านผู้ชมครับ เหมือนกับที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วครับเมื่อวัน พฤหัสบดีที่สามตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เจอพี่โรจน์งามแม้นนะครับหรือพี่เปลวสีเงินแห่งหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ซึ่งท่านผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับผม ถือว่า เป็นครูบาอาจารย์เป็นพี่ใหญ่ที่ให้ความเคารพนับถือ จาก หัวใจ ของสนธิญาณในแง่ความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ ไม่ใช่เฉพาะ กับ พี่เปลวสีเงินเท่านั้นนะครับวันนั้นยังมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ นักการทหาร บางท่าน นักธุรกิจ ที่ อยู่ในระดับบิ๊กของประเทศ คุยกันหลายเรื่องครับ บางเรื่องก็ไม่ควรเล่าให้ฟัง แต่สำหรับเรื่องที่พอเล่าได้เนี่ยนะครับ ผม ก็จะย่นย่อด้วยการเอาบทความ ที่พี่เปลวเขียน นะครับ ในวันที่สี่ตุลาคมในวันรุ่งขึ้นนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะหยิบยก เอามาอ่านทบทวน ให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่า ในระยะเวลา หนึ่งปี ที่พรรคเพื่อไทยบริหารประเทศ และเพียงเดือนครึ่งที่นางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวของทักษิณชินวัตรขึ้นเป็นนายก รัฐมนตรีนั้น ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ มากน้อยเพียงใด หรือทำประโยชน์ ให้กับ ใครอย่างไรนะครับบทความพี่เปลวเมื่อวันที่สี่ตุลาคมเนี่ยนะครับ ขึ้นหัวข้อว่า ด้วยรักและห่วงใยจะด้วยรักและห่วงใยใครก็ตามแต่ละครับ พี่เปลวเริ่มต้นแบบนี้ครับว่าช่วงนี้พี่น้องไทยจิตใจไม่ค่อยสบายกันใช่ไหมครับ เพราะรัฐบาลที่โฆษณาว่าเจ๋ง เอาเข้าจริงมีแต่ราคาคุย เนื้องานไม่เป็นสับปะรดคลุย พึ่งอะไรที่เป็นเนื้อเป็นหนังไม่ได้ นอกจากตีปี๊บที่ว่างเปล่าไปวันๆย้ำนะครับตีปี๊บที่ว่างเปล่า ไปวันๆ ขณะที่ปัญหา ปากท้องชาวบ้านเป็นสงครามชีวิต ไม่ปานหนังญี่ปุ่นเรื่องโอชินที่เคยฮิตในช่องสาม ผมขยายความนะครับหนังโอชินนะครับบางท่านอาจจะติดตามไม่ทันนั่นก็คือการต่อสู้ชีวิตดิ้นรนเอาตัวรอดในภาวะการที่ยากลำบากนะครับอันนี้ขยายความ พี่เปลวได้ เขียนต่อไปว่าแต่รัฐบาลเพื่อไทยของตระกูลชิน ที่คุยว่าเรารู้เราทำแต่ปีกว่าทำอยู่เรื่องเดียว เรื่องกู้มาแจกกระจุกแล้วกระจายหนี้ไปทุกหัวคนไทย ตอนนี้ขาหุ้นทั้งหลายต้องตื่น ฝรั่งหัวดำ ที่สื่อช่วยกันประโคมว่าทุนนอกเป็นแสนล้านไหลเข้าตลาดหุ้นไทยนั่นน่ะ ตอนที่ว่าทุนนอกไหลเข้าค่าบาทอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อเหรียญสหรัฐ ตลาดหุ้นเขียวงามตาสร้างภาพงามสะอาด ทุนนอกเชื่อมั่นรัฐบาลเพื่อไทย แพทองธารขึ้นเป็นนายกปุ๊บหุ้นขานรับ ทะลุฟ้าปุ๊บเดือนเดียวขึ้นไปร้อยกว่าจุด เงินนอกไหลเข้าส่วนหนึ่งเฟดลดดอกเบี้ย ตั้งจุดห้าศูนย์อีกส่วนทำบาทที่เคยอ่อนให้แข็งขึ้น จาก สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อเหรียญก็แข็งขึ้นไปที่ สามสิบสอง บาท กว่าต่อเหรียญ ถ้าพินิจกันสักนิดก็จะพบว่าช่วงนี้ ฝรั่งหัวดำผมเรียนนะครับท่านผู้ชม พี่เปลวย้ำคำว่าฝรั่งหัวดำอยู่เรื่อย ฝรั่งหัวดำรวยกระจุกพากันติดดอยกระจายโดยขายหุ้นที่ลากขึ้นไปแล้วนำเงินจากที่ขายหุ้นได้ไปซื้อดอลลาร์ที่เคยขายแพงๆตั้ง สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาทแต่ซื้อกลับได้ในราคาถูกๆที่ สามสิบสอง บาท แล้วทยอยขนดอลลาร์กลับออกไป ฉะนั้นที่โอดโอยบาทแข็งกันตอนนี้โอยเบาๆได้แล้ว เพราะผมเชื่อบาทน่าจะค่อยๆเป็นมะเขือเผาต่อจากนี้ ดูที่น่าสนใจดีกว่าอ่าอันนี้แหละครับที่พี่เปลวเน้นเรื่องฝรั่งหัวดำมาเรื่อย พี่เปลวว่าต่อไว้อย่างนี้ครับ จะเห็นว่าฝรั่งหัวดำในรายการนี้มัน ฟันกำไรไปสามต่อ ต่อแรก ขายดอลลาร์ ซื้อบาทหนึ่งเหรียญได้ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาท นำมาซื้อหุ้น ปั่นไทยเป็นตลาดหุ้นทิพย์ ต่อที่สองกำไรจากหุ้นที่ซื้อถูกแล้วขายแพง ต่อที่สามเอาทั้งทุนและกำไร ในรูปเงินบาทไปซื้อดอลลาร์คืนตอนขายดอลลาร์แลกบาทได้เหรียญละ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาท แต่ตอนซื้อดอลลาร์กลับใช้เงินแค่ สามสิบสอง บาท กว่า ก็ได้ดอลลาร์กลับคืนแล้วหนึ่งดอลลาร์ สรุป พี่ไทยเสียท่า ให้ไทยด้วยกันเอ๊ะ พี่ไทยเสียท่าให้ไทยด้วยกัน นะครับพี่เปลวย้ำแบบนี้ผมก็ย้ำว่าไอ้ฝรั่งหัวดำที่พี่เปลวว่าเนี่ย มันคือ คนไทยครับมันคือคนไทยวันนั้นในวงเวทีพูดคุยนะครับมีคำอธิบายเรื่องนี้กันอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะ พี่เปลว เอาต่อนะครับพี่เปลวบอกว่าสรุปพี่ไทยเสียท่าให้ไทยด้วยกันแต่หัวใจตลบตะแลงที่แปลงเป็นฝรั่งหัวดำทำเป็นทุนนอกไหลเข้าฟันกำไรไปสามต่อ ใช้เงินจริงไม่ถึงแสนล้าน ปั่นกระแสว่าเงินทุนนอกไหลเข้าตลาดทุนไทยแค่นั้นพวกแมงเม่าแมงตดก็ตูดสัน ตามแห่ซื้อตามตอนนี้ฝรั่งหัวดำ ขนทุนกำไรไหลออกรวยแบบเบิร์ดเบิร์ดไป พวกแมงเม่าแมงตด ชัก ล็อกแลก บ้างร้องในใจนึกแล้วเชียว ว่ามึงต้มยำกูเหมือนตอนต้มยำกุ้งพี่เปลวโยงเรื่องนี้ไปเมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ อ่ะ ว่าต่อครับอันนี้สำคัญวันนี้ถึงหยิบยกบทความของพี่เขามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ตอนนั้นพวกมึงเอาข้อมูลภายในว่ารัฐบาลจะลดค่าเงินบาทไปกว้านซื้อดอลลาร์ที่เหรียญละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทไว้ล่วงหน้า พอประกาศลดค่าเงินบาทตุ้มจากดอลลาร์ละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาท ถูกเป็นขี้พรวดขึ้นไปที่ดอลลาร์ละห้าสิบกว่าบาทแพงกว่าทอง แก๊ง inside ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลรายนี้ฟันส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยน ได้ไปโกงแบ่งกันหลายพันล้านแค่ข้ามวัง ฝรั่งหัวดำที่ว่าเข้ามาปั่นตลาดเพื่อต้มยำกูไกลๆขณะนี้ด้วยดีเถอะ มันมาลีลาเดียวกันกับแก๊งต้มยำกุ้งปีสองห้าสี่ศูนย์ เปียบ ปีสี่สิบมันรวยจากการใช้ข้อมูลภายในขายบาทไปซื้อดอลลาร์ถูกๆดักหน้า ปีหกเจ็ดมันแปลงโฉมเป็นฝรั่งหัวดำได้เงิน ได้ทั้งกล่อง เงินก็อย่างที่บอกไปกล่องก็คือการสร้างภาพ รัฐบาลว่านักลงทุนเชื่อมั่นนี่คือวูบวาบจากไฟไหม้ฟางที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปหลง ว่าที่สว่างวูบในท้องฟ้าแล้วหายว่าไปกับตาคือทางช้างเผือกมันไม่ใช่ มันคือทางหายนะทางเศรษฐกิจและสังคมบริหารต่างหาก อย่าว่าแต่เราเราชาวบ้านที่ยังมึนตึ๊บว่าเป็นรัฐบาลมาปีกว่ารัฐบาลเพื่อไทยมีนโยบาย เป็นทิศทางนำประเทศไปในทางไหนก็ยังไม่ชัดเจนเลยมีชัดแค่สองเรื่องคือกู้มาแจก กับแก้รัฐธรรมนูญสุดท้ายของบทความนี้นะครับ ท่านผู้ชม พี่เปลวฝากบอกถึง นายกแพทองธารว่า ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะสถานการณ์ประเทศนะ บวกกับสถานการณ์โลกดังที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยครับมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์เสียเกินภาษาง่าย ก็คือ ลาออกอะถ้าอย่าฝืนเนี่ยคือต้องลาออกนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับ จะลาออกหรือไม่ก็ตามไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะขบวนการนักร้อง ซึ่งผมเรียนได้นะครับได้เห็นจดหมายบางท่านได้มาปรึกษาพูดคุยกันเนี่ย ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องร้องเล่นเล่นร้องเป็นกระแสเป็นแค่ประเด็นจุดไฟไม่ฟาง แต่ทุกเรื่องมีหลักฐานและเข้าเกณฑ์ที่จะทำให้นายกแพทองธารหลุดจากตำแหน่งได้ และล่าสุดนะครับคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาเปิดเผยว่าภายในวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ น่าจะมีเรื่องใหญ่คือเรื่องยุบพรรคเพื่อไทย คุณไพบูลย์บอกว่าไม่ได้ดำเนินการเอง แต่ได้ยินมาว่า จะมีการ เดินเรื่อง อย่างเต็มที่ นะข้อมูลหลักฐานเพียงพอก็ต้องติดตามกันล่ะครับ แต่ เอาที่แน่ๆครับ ท่านผู้ชม นะ